เปิดคลิปครับยามเช้า ตอนนี้เวลาประมาณ 4:50 4:50 นะครับ มานัดเจอพานแดนตรงนี้นะครับ เซเว่นอีเลฟเว่น <laughs> ก่อนเข้าหมาย กล้องมัว เดี๋ยวขอขัดกล้องนิดนึงนะครับ ใช้มือถือถ่ายนะครับ บรรยากาศก็จะ ประมาณนี้นะครับ เช้าๆสดชื่นสดใส เดี๋ยวมี ช็อตเด็ดมีบรรยากาศเด็ดๆยังไง เดี๋ยวเก็บช็อตให้นาๆได้ดูนะครับ นะครับ รอพานแดนครับ ไปตุนเสบียงก่อนครับ ก่อนเข้าหมาย เดี๋ยว ได้ตัวแน่นอนครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ตูนมาม่าตูนมาม่าสวัสดีกล้องก่อนสวัสดีกล้อง
สวัสดีครับผมมาแล้วครับผม
เอ้ ยพานแดนครับ พานแดนตุนเสบียงใหญ่เลยครับ
นี่ครับ หิวเมื่อไหร่คิดถึงคิดแคทครับผม
<laughs> คิดถึงคิดแคทมาม่าด้วย
ข้าวเหนียวหมูข้าวเหนียวหมู
<laughs> จัดไปจัดไป
มาเจอกันครับผมวันนี้
ครับ พี่ๆนะครับนี่ครับก่อนเข้าหมายตุนเสบียง
เติม M100ครับผมเติม M100 ไป
นี่ครับ โปรโมทให้ M100 ครับ สดชื่นเมื่อไหร่ เติมด้วย M100 ใจเกินร้อยครับผม
จริงๆอะ
เอาเลยครับเอาเลยตามสบาย เอาเลยเอาเลย ครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศระหว่างทางให้พี่ๆน้าๆได้รับชมครับ
วันนี้มาแนวริมทหารครับผม
เอ้ยนี่ครับบรรยากาศตอน ตี 4ใกล้จะตี 5แล้วครับ เดี๋ยวรอพานแดนเก็บของขึ้นรถครับ วันนี้ขาดพานยูนะครับพานยูไม่มา ธุระกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ ขาด ทีมงานไปหนึ่งท่านนะครับ ดูเลยครับทริปไม่ได้หมายครับ ไม่ได้นัดหมาย <laughs> จะไม่มีหมาย ไปครับพร้อมลุยครับ เช้านี้ พร้อมยังครับท่าน
พร้อมครับผม
โอ้มืดไปหน่อยอ้าวเปิดไฟหน่อยโอ้บรรยากาศ
ไป ทำผมมาใหม่ครับ
ทรงใหม่ด้วยครับฉลองทรงใหม่
ด้วย
ออกเดินทางครับ
แสงสวยแสงงามวันนี้
4-5 ตรงเป๊ะ โอเคครับ
ออก แต่เช้าไปหน่อยนะ
เดี๋ยวเก็บช็อตให้ครับระหว่างทาง
ไปถึงก็น่าจะสายหน่อย
เดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศ ดีๆเก็บให้นะๆพี่ๆได้รับชมกันครับก่อนเข้าหมาย
ไปดูกันครับผม
ลุยครับลุยลุย
ว่า ต้องมีตัวครับต้องมีตัวมั่นใจจ้ะ
พระอาทิตย์กำลังสาดแสงขึ้นมา โอ้สุดยอดเลยเว้ย ยอดเลย ไม่มีเมฆฝนเลย ฟ้าเปิดเต็มที่เลย ไม่รู้อะ นี่ครับบรรยากาศครับ ไม่ได้โม้ ทีมงานไม่ได้โม้พกคันหมานมาด้วย โชว์คันหมานครับโชว์คันหมาน
นี่ครับผม
ลอกเบอร์อะไรครับ
ลอกเบอร์อะไร250 บาทครับผม
<laughs> เดี๋ยวมีเสียงหวานแน่นอน
เวลาตกมานะครับผมไม่มีใครถามว่าลอกอะไรนะครับมีแต่คนถามว่าได้ปลาหรือเปล่า
จริงๆ ไม่เน้นลอกครับเน้นปลา
ไม่เน้นลอกครับเน้นปลาเดี๋ยวดูกันครับผม
นี่ครับบรรยากาศ
B&D Fishing Man
ว้า
B&D Fishing Man โอ้
เฮ้ย ไม่ใช่ปลา3 นิ้วแล้วมึงต้อง3 โล นี่
นี่ผมจะใช้ ไอ้ดำแถบเขียว ไอ้เขียวแถบดำ มาดูผลงานกันนะครับ
ลุยครับจัดเช้านี้ ดูผลงานกันครับผม โดนครับโดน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 ขันเบ็ดเกิดเลยครับพี่น้อง โดนครับมาแล้ว แต้มแรก ดูฟังเสียงเล่าครับฟังเสียงเล่าครับฟังเสียงเล่า นะดูครับ ไอ้สวยครับ ไซส์ไม่เล็ก เฮ้ย ของจริงครับอุ้ย พอๆกับครั้งที่แล้วเลย โอ้โห ดูมือครับดูมือ นี่หาว่าโม้นะครับมือผมขนาดนี้ครับเทียบไม่มิด ยอด เอีย ว่า
ช็อตนี้ไม่ได้ถ่ายนะครับผม
ช็อตนี้ครับ
ผ่านชิดเยอะอย่างแรงครับผมผ่านชิดเยอะอย่างแรง มายังไงครับผมโอ้ ว้าว
นี่ครับหลงมาได้ไงเนี่ย
โอ้โห
ดูมือครับดูมือ
โอ้โหครับผมเป็นเกินศอกครับเกินศอก
โอ้ไซส์นี้มี ดูจากแขนครับดูจากแขน โอ้โห
กี่คืบครับกี่คืบกี่คืบครับผมลองนับดู
โอ้โหมี3 คืบได้ครับไซส์นี้มีโลครับไซส์นี้มีโล
โอ้โห
นี่ครับเกือบปานครับเกือบปาน เยอะเอาจนหมดแรงเลยครับผม
โอ้โห สุดยอดสุดยอดครับผมวันนี้
ดูครับ
มีไซส์วันนี้มีไซส์ตู้เย็นไม่ว่างอีกแล้ว
ดูจากแขนดูจากแขน
โอ้ยาวกว่าแขนเยอะ
โอ้ เยอะเยอะสุดยอดสุดยอด
ศอกครึ่งครับผมศอกครึ่ง
มาได้ไง หลงครับหลงครับไม่ทันได้ช็อต
หลงทางหลงทาง โอ
ไอ้ช่อนยักษ์
เฮ้ย
ไอ้พันเดน นี่ครับ
โอ้
ต้มยำครับต้มยำ ไม่ธรรมดา
วันนี้วันพระครับผม
มาได้ไงไอ้ช่อน รอมานานครับรอมานาน แล้วครับมา
อยู่กับกระสูบครับผม ก็ใหญ่ครับผมกระสูบก็ใหญ่ว่าช่อนใหญ่แล้ว
ไซส์สวยครับวันนี้ ยอดสุดยอด
แขนครับผม
เป้งเป้งครับเป้งเป้ง พอได้ตำน้ำพริก
โอ้ ขอได้ตามน้ำพริก ติดตามชมได้ครับผม B&D Fishing Man ครับผม B&D Fishing Man นะครับกดติดตามได้นะครับผม
ไม่พลาดครับ
โอ้เดี๋ยวฝากผลงานให้ดูเรื่อยๆนะครับ
ครับ
นี่ครับพี่นานะครับคนเยอะปลานี่เขื่อนปรานบุรีครับปานแดน คนเยอะปลาครับไม่ใช่ปลาเยอะคนนี่ไซส์สวย ช็อตเด็ดครับ15 วิครบ ยอดครับ ผลงานวันนี้โอ้ยช่อนไม่ กบกระสูบเลยอะ <laughs> ดูแขนครับดูแขนพานแดนครับ แขนขนาดนี้ครับไอช่อนจะขนาดไหนโอ้โหครึ่งหน้าอกเลยอะดู ใส่สุดยอดสุดยอดสวยสวยสวย ครึ่งชั่วโมงครับ นี่ครับ มีช่อนชะโดไปพลางๆครับ สู้ไหมครับพันแดน สู้ครับนี่ครับ หวังว่าจะมี ช็อตควันหลงครับ ดู action ของกบทรายแล้ว ใช้ได้นะครับตัวนี้ นี่ครับ สาดน้ำกระจายเลยครับ ไม่ธรรมดา ตุ๊บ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  ผลไม้ป่า ครับ พุทราป่าครับ รสชาติจะดีหรือเปล่า รสชาติอย่าบอกใครครับ นี่เขาเรียกอะไรครับ ดูครับ ไม่ทัน มาทัน <laughs> ภาษาเหนือครับ ภาษากลางคือพุทราครับ พุทราป่าดีๆนี่เอง นี่คือสุก พร้อมกินนะครับ รสชาติจะเป็นยังไง เข้าปากครับ เรียกว่า หวานตาหลิวครับ รสชาติออกเปรี้ยวครับ แต่กินได้ครับไม่มีพิษ
ภาษาเหนือเรียกตันครับผม
พี่นะเจอก็ เด็ดชิมได้ครับ วิตามินซีสูง ไม่ทัน
แจ้ง
ยอด นี่ครับของกิน ของนักเดินทางนักล่า ไปในป่าไม่ต้องอดตายครับ เขาเรียกอะไรครับ นี่สรรพคุณทางยานะเนี่ย
นี่ภาษาเหนือเรียกมะแขวงครับผม
นี่ มาแขวงโคง
มะแขวงผม ภาษากลางเรียก
มะเขือพวง นี่ครับของกิน ของกินเยอะแยะ นี่ครับช็อตปักน้ำตื้นครับช็อตปักน้ำตื้น หน้าเขื่อนปรานบุรี ดูครับเหยื่อดูเหยื่อครับดูเหยื่อ ขอแค่นี้เอาอยู่ครับ มือใหม่ไม่ต้องกลัว ถามพานแดนได้
จิ๊บจิ๊บ
จิบจิบครับ นี่นี่นี่
ขอแค่นี้
<laughs> ขอแค่นี้ ยังมีตัวให้ได้เยอะนะครับ ตัวครับเห็นตัว ว้าวบรรยากาศ นี่ครับ ขาตกขาโดน โอเคครับนี่ครับน้ำใส ตกไปด้วยชมวิวไปด้วยครับ แวบ เอาละครับเอาละครับ โอ้ยผ่านแดนเอาละครับเฮ้ยเยอะเฮ้ยเยอะเฮ้ยเยอะโอ้แรงจัดครับดูเนี่ยครับไอ้ยา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาได้ไงเนี่ยมาได้ไง มาได้ไงครับ ตามมากัดถึงที่ครับโอ้โหโดนไปขอเดียว อี โดนไปขอเดียวครับ เอาอยู่ครับเอาอยู่กัดอยู่ตรงหน้า <laughs> อุ้ยนี่ครับช็อตเด็ดครับ เยี่ยมเยี่ยม สุดยอดครับ ดูปลายางครับปลายาง ควันคมนะครับควันคมดูหัว พี่โดตัวนี้ครับผ่านศึกเยอะ ยอดสุดยอด นี่ครับ มีสะเชือกอยู่ครับ
มาได้ไงครับ พอๆกัน
โอเคครับจบคลิปครับวันนี้สรุปผลงานวันนี้ครับบันแดน กี่แต้ม
สี่แต้มกระสูบสอง
ไหนครับ ไหนครับดูผลงานคุณหน่อยครับดูผลงานคุณหน่อย
กระสูบสองชะโดหนึ่งครับผม กระสูบสอง
อือฮือ
ชะโดหนึ่งปลาช่อนหนึ่งครับผม
อือฮือดูครับไซส์ไอช่อน นี่ครับ วันนี้ไม่แห้วครับ ยอด
สุดยอดครับผม
พอได้ตำน้ำพริก
ลอก300นะครับผม
รอบ300เอาอยู่เหยื่อปลายาง
มีว่าครับผม เหยื่อปลายางครับผมนี่ครับผม
โอ้โห
เอาอยู่ครับผมชะโด กระสูบครับผมกระสูบ ไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่
นี่
ดูช่อนครับผม
ตามมาได้ครับสนใจ
ช่อนยาวเลย
ร่วมแจมทริป ออกล่ากระสูบ ช่อนชะโดคอมเมนต์ใต้คลิปครับผม
ครับผมติดตามด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม
มีอะไรแนะนำครับ
B&D นะครับ B&D Fishing Man นะจ๊ะ
โอเค
ครับดู
เยี่ยมครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับนะบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ไป
บายครับ
เจอกันคลิปต่อไปครับ
บ๊ายบายครับนะเจอกันคลิปต่อไป วันนี้สรุปผลงานให้แล้วนะครับ ไม่แห้วครับตั้งแต่เช้า ว่าปิด
เก็บใส่